แต่บางครั้งก็คิดนะตายซะได้ก็ดีตัวเรานี่นะมันจะได้หมดทุกข์แล้วก็ หมดห่วงภาระข้างหลัง
รู้ได้ยังไง ต้องถามต่อไปรู้ได้ยังไงว่าเราจะหมดห่วงไอ้ที่บอกว่าตายซะก็ดีนี่แหละ
ครับ
อะไรมันบอกเข้าใจไหมคะอวิชชามันบอกว่าตายซะก็ดี อวิชชาคือความปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้ นั่นก็คือไม่รู้สภาวะความเป็นธรรมดาของธรรมชาติ ไม่รู้เรื่องของสัจธรรม เพราะฉะนั้นก็เลยมองไม่เห็นว่าถ้าเราศึกษาเรื่องของสัจธรรมความเป็นธรรมดาเราก็จะเห็นว่าความมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นความธรรมดาอย่างหนึ่ง หน้าที่ก็คือว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถจัดการกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความถูกต้องแล้วจิตของเราจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ไม่ต้องบอกว่าตายซะก็ดีเพราะตายซะก็ดีเราไม่มีโอกาสจะรู้เลยว่าตายแล้วหมดห่วงหมดภาระอย่างที่ว่ามันหมดจริงหรือเปล่า แต่ในขณะที่เรากำลังลืมตาอยู่เนี่ยเราสามารถจะรู้ได้ แล้วก็บอกได้ แล้วก็แก้ไขได้